นี่ครับ จุดชมวิว ห้วยคอกหมู 6 กิโล ที่เราไปเส้นอีกเส้นหนึ่งมาตอนแรกอ่ะ มันเป็นทางเข้าไปใน ที่เก็บน้ำห้วยคอกหมู แต่อันเนี้ยพอเลยมาเนี่ยมันเป็นจุดชมวิว เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นเช่นใด นี่นะฮะ ทางด้านหน้าคือแบบ โอ้โห ขรุขระมากแต่เป็นหินแต่ไม่ได้ลอยมาก
ซีวี
ถอยป่ะ ไม่ work นะ ฟรีแล้ว
ไปดีกว่า
ถอยดีกว่า
โอเค เดี๋ยวผมลงก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค ระวังรถนะครับรถข้างล่างนะครับ ไม่ไหว จุดชมวิว ภารกิจไม่สำเร็จแล้ว อ๋อไม่เป็นไรครับพี่ โหดไป โอเคฮะ จุดชมวิวห้วยคอกหมู ภารกิจล้มเหลวครับ เจอใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ โอ้เหนื่อย